สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit99 วันนี้ผมขอคนละ9ไลค์ย้อนกลับไปช่วงปีพ.ศ. 2533 ตอนนั้นผมเรียนอยู่ม. 3 โรงเรียนมัธยมสาธิตแห่งหนึ่งแถวสี่แยกบ้านแขกปีนั้นมีอุบัติเหตุลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเป็นรถเมล์ปรับอากาศสีน้ำเงินสายอะไรผมจำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่ารถสายนี้วิ่งผ่านแยกบุคโลเจริญนครแล้วก็ถนนลาดย่ารถเสียหลักหรือยังไงไม่ทราบวิ่งเกยฟุตบาทขึ้นมาชนคนบนป้ายรถเมล์ตายเกลื่อนทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารและคนยืนรอรถผมเองก็ยังได้อ่านพาดหัวข่าวนี้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนสมัยก่อนภาพข่าวหนังสือพิมพ์จะเอาภาพสยองสยองมาลงแล้วเซ็นเซอร์แบบง่ายๆผมเป็นเด็กก็ชอบดูแต่ภาพแต่ไม่อ่านด้านในหรอกจนมีครูนักศึกษาฝึกหัดมาสอนภาษาไทยแกมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในชั้นเรียนว่าครูน่าอยู่ในเหตุการณ์เลยครูยืนรอรถอยู่ที่ป้ายนั้นเลยตอนรถมันวิ่งมาเกยครูวิ่งหนีทันพอดีแต่คนที่ยืนรอรถด้วยข้างๆครูโดนรถพุ่งชนตายคาที่เลยครูออกมาจากตรงนั้นได้ครูนี่ยืนตัวสั่นร้องไห้ใหญ่เลยตอนนั้นผมก็ฟังแบบสนุกๆไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้น2 สัปดาห์ผมก็ได้ฟังเรื่องราวจากอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องเหตุการณ์นี้เป็นลูกน้องในที่ทำงานของพ่อผมคือพ่อผมถามถึงน้องเตยกับคนในที่ทำงานว่าน้องเตยไม่มาทำงาน2 วันแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคนในที่ทำงานที่สนิทกับน้องเตยเล่าให้พ่อผมฟังว่าน้องเตยกับเพื่อนไปซื้อของที่เดอะมอลล์ท่าพระเดินกันจนห้างปิดเลยตอนนั้นเป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งพอดิบพอดีทางที่น้องเตยจะกลับบ้านคือเส้นจรัญสนิทวงศ์ต้องเดินข้ามสะพานลอยแล้วไปยืนฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์มันก็คือตลาดไทยช่วยไทยท่าพระในปัจจุบันแต่สมัยก่อนบริเวณนั้นเป็นป่ามะพร้าวครับแล้วก็เปลี่ยวมากด้วยน้องเตยกับเพื่อนรอรถนานแล้วก็ยังไม่มีสายที่ต้องการมาสักทีและแล้วรถสายเจ้าปัญหาก็ผ่านเข้ามาที่ป้ายน้องเตยกับเพื่อนเห็นก็รีบโบกแล้วก็ขึ้นรถทันทีเพราะมันดึกแล้วพอขึ้นรถปุ๊บก็คุยกันไปเรื่อยตามประสาสาวช่างจ้อแต่ยังไม่ทันที่จะได้นั่งเพื่อนของน้องเตยก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเลยสะกิดน้องเตยให้มองไปที่คนขับรถภาพที่เห็นคือคนขับมีเลือดเต็มตัวไปหมดก่อนจะหันหน้ามาโดยที่ใบหน้านั้นแหลกเละจนดูไม่ได้ทั้งคู่ตกใจมากจะหันไปเรียกคนอื่นๆในรถแต่พอดูดีๆผู้โดยสารคนอื่นๆในรถก็สภาพไม่ต่างกันแขนขาดบ้างคอหักบ้างเลือดเลอะไปทั้งคันรถเลยเท่านั้นล่ะทั้งสองคนร้องกรีดลั่นรถพยายามกดออดให้รถหยุดเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วแต่รถก็ค่อยๆหยุดพอประตูรถเปิดทั้งคู่รีบกระโดดกลิ้งลงจากรถนั้นทันทีเชื่อไหมครับพวกเธอพบว่าตัวเองยังอยู่ที่ป้ายเดิมพอคุมสติได้ทั้งคู่จึงเรียกแท็กซี่กลับบ้านทันทีขอบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับพอผมฟังจากปากน้องเตยเองมาอีกทีต้องยอมรับเลยว่าเรื่องบ้าๆแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงผีรถเมล์มาเป็นคันรถเลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ